เนี่ยเรือน
ที่เอาบ้านธรรมดานี่ก็พอเนาะพี่ก็แก่เดี๋ยวนี้ก็ต้องไม่แก่ออก
ขอบคุณค่ะ ฮี ฮีโร่ สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์นะเราพาทุกคนทุกท่านอยู่ตลาดนัดกรีนมอนะทุกคนประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเข้ามา ของป่าเยอะแยะเลยนะทุกคนวันนี้นะคะ ขลามท่าศิลานะคะ อำเภอท่าตูม ป้าสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะโอเค นี่คือบรรยากาศของป่านะคะของพื้นบ้านนะคะ ตลาดกรีนมอวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนเราก็เดินเข้ามาถึงจุดขายอาหารพื้นบ้านนะคะตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้มีปลาปลาตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ไก่บ้าน จุดไก่บ้านนะคะ ทุกคนเนาะ ปลาปลาชะโดอันนี้ก็จะเป็นปลานิลนะคะ ตัวใหญ่ตัวบึกเลยนะทุกคน ตัวบึกๆเลย ช่วงนี้ก็เป็นหน้าปลาวางไข่นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ ยังไม่ได้ให้จับปลานะคะ ทุกคนก็จะมีมาเป็น
ปลามองไม่ได้ค่ะมีแต่ปลาส่อง
ค่ะ ปลาส่องนะคะ เป็นไม่ได้ปลามองนะคะ ทุกคนเนาะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่
ไม่เหนียวไม่เหนียวค่ะอ่อนทุกตัว
ก็ร้านป้าอุนะคะ คนขยันนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน นะคะ อยู่ฝั่งนี้ ค่ะ ไม่หยุดป้าอุเก็บงานไว้ อันนี้กบหัวนะคะ หมกกบนะคะทุกคน
ตัวหมกค่ะ ตัวห่อใบตองค่ะ
นะ เอาใบตอง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปด้วยโอ้เขาถ่ายรูปแม่ค้าไม่ได้ถ่ายรูปเรา
<laughs> รู้จริง อ่ากบยัดไส้นะทุกคน อาหารและแต่ปุ๊นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาหารสุขภาพนะคะ อยู่ตรงจุดนี้ สวัสดีค่ะคุณปุ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทานอะไรเหรอคะวันนี้
สีทุกคนทุกท่านนะคะ เราอยู่ตลาดกรีนมอนะทุกคนก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะส่องปลาแล้วก็มาด้านใน อันนี้ก็จะเป็นของสุขภาพนะคะ ทุกคน อันนี้ผักปลอดสารอยู่ตรงนี้ผักออร์แกนิกนะคะ ร้านแม่ปลูกลูกขายอยู่ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็จะมาอาหาร อ่า ปลาพวกของป่า เอ่อปลาธรรมชาติมีน้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งป่าป้าสอนน้ำผึ้งป่านะคะป้าสวัสดีค่ะป้า ป่านะคะ อยู่ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะคะ น้ำผึ้งป่านะคะ สังเกตได้นะคะ จะข้นๆนะคะข้นนะทุกคนน้ำผึ้งป่านะคะ อันนี้นะคะ ป้าสอนน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคนให้ชมบรรยากาศไปนะคะ เนี่ย ของไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะพวกปลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรไหมนะคะ ขนมดอกบัว ขนมโชคนะทุกคน เห็ดฟางนะทุกคน
คล้ายๆกัน ค่ะแต่แต่นางลมอ่ะมันจะกรึบๆกว่า
นี่มุมของป่านะทุกคนก็จะมีไข่มดแดงนะคะ ไข่มดแดง อืม
ลูกละยี่สิบบาทจ้า
เอาไว้ไม่ต้อง หนัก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 
ของป่าจะเงียบค่ะ
ขายจ้าขายจ้า ปลาหมดแล้วจ้าปลาน้อยเนาะ ปลาไม่ค่อยได้แล้ว อืม <laughs> ปลาไม่ค่อยมีนะคะทุกคน ส่วนมากจะเป็นปลาเลี้ยงมากกว่าปลาธรรมชาติก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงปลาวางไข่นะคะ เขาห้ามจับปลาด้วยนะทุกคนขออนุญาตนะคะ นี่บรรยากาศในตลาดนะคะ คนก็เดินคึกคักนะทุกคน ก็ส่วนมากจะเป็นผักป่ามากกว่านะคะทุกคนผักป่าเยอะนะคะ คนก็เดินเยอะเหมือนกัน นี่ มันก็จะเป็นเห็ดเผาะนะคะ น้องเห็ดเผาะสวยๆเลยนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ขอหนังขอผ้า หน่อไม้นะคะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะมุมผักป่านะคะ กำละสิบบาท บ้าน อ่ะนะคะทุกคนเราเดินชมนะคะชมบรรยากาศอาหารพื้นบ้าน น้อยนะทุกคนวันนี้ปลามาน้อยมาก ไม่ได้เยอะเพราะว่าเป็นช่วงอาจจะช่วงเขา เอ่องดจับปลาช่วงวางไข่นะคะทุกคนเนาะ ขอใจนี้หน่อย นะคะ อืม อืม ก็คือ อืม คุณคิงสวัสดีค่ะ ค่ะ ไข่ถาดนะคะทุกคน ค่ะโอเคนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นขนมไทยนะ นะคะขนมไทย ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันนะคะทุกคน บรรยากาศตลาดนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก็ไปสรุปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นว่ามี ของป่ามีปลาธรรมชาติไหมฝั่งนู้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักป่านะทุกคน ผักป่าผักหนามนะคะ เนี่ยผักหนาม สวยๆเลยนะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ ค่ะฝั่งนี้นะคะทุกคนฝั่งของป่าเราเดินทั่วแล้วเราดูปลานะคะ ไม่มีนะคะไม่มี ไม่มีของป่า ไม่มีของป่าเยอะสวัสดีค่ะป้า อร่อยอร่อยค่ะป้า แบบงงนะทุกคน ค่ะทุกคนเราเดินทั่วตลาดเลยนะคะก็จะมีของป่าประมาณนี้อยู่ฝั่งนี้ด้วย เพราะว่า วันนี้ของป่ามาน้อยนะทุกคนเนาะมาน้อย นี่ ขยมขยมนะ ไม่มีนะคะอยู่ฝั่งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปอยู่ดูจุดสุดท้ายว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ผักป่า มากๆเลย หน่อไม้อะไรคะเนี่ยทำได้นะ หวานกิมซุงโอ้ทำได้น่ารักมากเลย ถุงละสามสิบบาทปอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะทุกคนเอาไปต้มเลย นะคะไก่บ้านด้วยนะคะตรงนี้นะคะ อันนี้มะม่วงเออนะคะ ไปนะ ค่ะไหนมาทางนี้เลยค่ะ โอเคเขาทำแพ็กเกจสวยมากเลย นะคะนี่นะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน ไป
เจียงเนียง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดินมาถึงจุดนี้นะทุกคนเลยนะคะ ก็จะเป็น จุดฝั่ง ครั้งสุดท้ายที่เราไม่ค่อยได้มา วันนี้มีผึ้งมาร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบสี่สิบบาทก็มีนะคะ น่ารักน่ารักมากเลยรังผึ้งแล้วก็ข้าวมะลิ แดงสี่สิบนะคะข้าวสามสีโลละสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะทุกคนก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ข้าวอินทรีย์นะคะ อาหารป่าผักพื้นบ้านอยู่ตรงจุดนี้ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ เดินชมตลาดนัดกรีนมอ หาปลาธรรมชาติก็จะน้อยลงแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ เป็นช่วงปลาวางไข่ก็จะไม่ค่อยมีนะคะแต่ก็มีผักป่ามีอาหารให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ วันนี้ พามาชมก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ เพลิดเพลินกับเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนซีไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ